เรื่องที่สอง ผมรู้ ไอ้เรื่องนี้ สั่นสะเทือนวงการสงฆ์มากเลย โอ้โห แต่ผมไม่ว่าสีกาเก่นนะ อีดอกทองนี่ผมไม่ได้ว่ามันนะ ต้องว่าไอ้แก่ มึงเป็นพระระดับชั้นล่างชั้นเทพแล้ว มึงสอนคนมาให้เขากราบตีนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มึงไปโดนผู้หญิงหลอก ไม่ใช่ผู้หญิงหลอกหรอก มึงมันเหี้ย ไอ้ชั้นเทพหาอะไรนี่ ผมว่าไม่เข้าท่านะครับ เมื่อวานผมประสานกับ ทางผู้ใหญ่นะครับ ก็มีคนสงสัยว่าเลขาโกภูมิสารปปปเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยยุ่งเกี่ยวสิครับ เพราะว่าไอ้พระที่กระทำความผิดเนี่ย มันเป็นเจ้าวาด มันเป็นเจ้าวาดถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับถ้ามันยักยอกเงินวัดยักยอกทรัพย์สินของวัดไปติดคุกติดตารางนะครับ และ เดี๋ยวมีสองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยยังไม่ยอมสึกนะครับ ผมก็เลยบอกน้องว่ามึงเอาหลักฐานเอาคลิปวิดีโอมา เอามาให้พี่เรวัตนี่เดี๋ยวกูเปิดเองไอ้พระเหี้ยอย่างนี้เอาไว้ได้ยังไง มึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดส้นตีนอะไรอย่าไปสนใจ มึงรีบสึกซะเลยนะ รีบสึกคลิปวิดีโอนะ ผมดูแล้วไอ้เหี้ยกูจะอ้วก เป็นไงหลวงพี่แจ๋วไหมหลวงพี่แจ๋วไหมโอ้ และอีดอกทองดอกท้อนั่นมันก็ จัดบ้านมันเป็นโรงแรมเลยนะ4 ทุ่มนัดอีกองค์หนึ่งมา พอ5 ทุ่ม ไอ้องค์แรกหมดเวลาบอกกลับได้แล้วหลวงพี่กลับได้แล้ว ห่างไปครึ่งชั่วโมงอีกองค์หนึ่งเข้ามา วันหนึ่งมันล่อพระไป3 องค์อ่ะ อีสีกากอบเนี่ยนะฮะโอ้โหอีห่ามึงตูดไวจริงๆเขาคิด ไอ้ไปแล้วไอ้พระเฮี้ยนี่ก็ไปเชื่อเขา ผมเห็นคลิปแล้วกูเอ้ย กูหมดศรัทธาพระเลยเฮี้ยจะไปเวียนหงเวียนเทียนไม่เวียนแล้วกู นอนอยู่กับบ้านดีกว่า พระเฮี้ยๆพวกนี้ มัน คือน้องเขา เดี๋ยวมันมีไอ้เจ้าคณะจังหวัดอีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่ยอมสึกนะฮะอีกองค์หนึ่งหนีไปแล้วอีกองค์ไม่ยอมสึกนะครับอีกองค์บอกกูยังไม่ผิดแค่กูวิดีโอคอลสไลด์หนอนเฉยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเปิดเดี๋ยวเอามาเปิดเพราะมีภาพไอ้เจ้าคณะจังหวัดองค์เนี้ยเนี่ย ดูซิว่าชาวบ้านเขาจะเอาหนังสติ๊กยิงหัวมึงไหม โอ้ไอ้พระเฮี้ย พระเหี้ยเหี้ยอย่างนี้มึงรีบสึกไปซะ มีอีกเป็น 30-40 รูปเลย ต้อง ไอ้พวกกือๆนี่เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่แล้วเอาไปช่อง8ด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้สีกาเกนเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสด้วย มึงบรรยายให้หมดเลยไอ้สีกากอฟ ว่าใครลีลาอย่างไงใครห่วยยังไงใครหำเหี่ยวยังไงนะมึงมาบอกเลย ยังดื้อ ยังดื้อไอ้เหี้ยเอาผ้าเหลืองมาห่มตัว วางมาดเป็นชั้นเทพชั้นหาอะไรเนี่ยพวกเราอย่างนี้นะครับ เราตั้งสตินะความชั่วเฉพาะตัวบุคคลมันจะเป็นชั้นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าพระองค์อื่นหรอก เวลามาทำบุญบ้านเราเราก็จะใส่ซองทำบุญเราก็ให้แม่น10 บาท100 บาท มันมาว่าเราไม่ได้หรอก นะครับ ศาสนาเสื่อมเสียหมดขอด่าหน่อยเถอะไอ้พระเหี้ยๆพวกเนี้ย นะครับ ยังมี8ไอ้เต่าเดี๋ยวมึงเอามาให้พี่เรวัตเลย นะ เอามาให้พี่เรวัตดูเลยนะครับโกเอามาเลย แล้วไม่ให้มันสึกเฉยๆนะ ต้องเอามันเข้าคุกด้วยนะเพราะไอ้แย้มเนี่ยไอ้เหี้ยแย้มเนี่ยเข้าไปตั้งทีมฟุตบอลรอแล้วในคุก ไอ้แย้มเนี่ย ไอ้มหาแย้มเนี่ย ไอ้แย้มไปเป็นกัปตันทีมรอแล้วนะฮะและระดับชั้นเทพทั้งนั้นเลยนะชั้นเทพโอ้ย แม่นอย่างน้อยก็ตั้งทีมฟุตบอลในคุกได้แล้ว ศาสนาเสื่อมเพราะมึงเนี่ยขอญาตด่านะ ตอนสมัยปี57เนี่ยผมก็ สอนไปแล้วนะคือพระเนี่ยไม่ต้องมีเป็นพระคงพระครูไม่ต้องมีชั้นยศอะไรแล้วครับ ผมก็เคารพกราบไหว้และกราบตีนได้ แต่ไอ้ อ้าวอี TikTok ไปแล้วละเมิดด่าพระเข้าไปอ้าว
บอกเลย ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วดับหมดเลย TikTok ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ด่าดีกว่าตบแม่ดีกว่าอีกนะครับเดี๋ยวมาบิณฑบาตมาเนี่ยนะ ลุงอะไรก็ไม่รู้เอาไอ้น้ำปลาร้าเนี่ยไปขว้างใส่รูปฮุนเซนเนี่ยลุงทำดีมาก เอามาขว้างใส่ไอ้เจ้าคณะจังหวัดที่ไม่ยอมสึกนี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกจังหวัดอะไร นะครับ จังหวัดเหนือนครสวรรค์ไปหน่อย นะครับ ไอ้ตัวพอพี่โลกหายไปแล้วครับนะฮะ พิษโลกหนีไปแล้ว โอ้ยเห็นแล้วท้อใจเลยไอ้ห่าเดี๋ยวนี้เห็น ปกติไปส่งหลานนี่ เจอผ้าเหลืองผมก็จะ แวะใส่บาตร ซื้อแกงถุงใส่บาตรก็จะถามว่าที่วัดจำมีพระจำพรรษาอยู่กี่องค์ครับ10 องค์ผมก็ใส่10 ถุงเลย นะครับ ตอนนี้มึงไม่ได้แดกกูเลยไอ้เหี้ยไปหาแดกเอาเองเถอะไปผัดมาม่ากินเอาเองเถอะ ไม่เอาแล้ว โอ้โหแล้ววัดดังๆทั้งนั้นเลย ไอ้เต่ากับไอ้โกมันว่าพี่ผมบาปหรือเปล่านะ ไปสึกพระชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่พระผู้ใหญ่เหรอไอ้เหี้ยพวกนี้หลอกแดกมานานแล้ว มันหลอกแดกชาวบ้านมานานแล้วให้ชาวบ้านไปกราบไปไหว้ มันพุทธพาณิชย์ วางมาด ผมไม่ด่าผู้หญิงนะ เพราะผู้หญิงอายุอ่อนกว่ามึงมึงแก่กว่าเขาเหมือนกับเด็ก มาหลอกผมอย่างเงี้ยมันจะมาหลอกได้ไงเราประสบการณ์มันมากกว่า มึงมันเหี้ยเองอะนะครับ ไอ้ช่องดำมันเตือนแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ไปด่าพระพุทธศาสนาหรืออย่างไงไม่รู้ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลอย่างวัดไร่ขิงหลวงพ่อท่านก็ยังศักดิ์สิทธิ์ก็ไปทำบุญวัดปากน้ำก็ หลวงพ่อ สดวัดปากน้ำคนก็ไปกราบไหว้ นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดพระพุทธฉายพระพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเฮี้ยเข้าไปเป็นเจ้าอาวาสไง ต้องแยกครับไอ้พวกนี้นะ อ้าวมันเตือนมาอีกแล้วปิดไปแล้วคราวนี้ปิดไปแล้วดีกูจะได้เหลืออันสิทธิ์เข้าไลฟ์ลบออกดีแล้วจะได้เหลืออันเดียวนะครับ ดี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 
วันเสาร์ที่ 12 ว่าที่ประเทศ
ฮะ
ท่านมีช่องสำรองไม่ใช่เหรอคะ
มีไม่สำรองแล้วผมก็จะด่าอย่างเงี้ยพระเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ด่าได้ยังไงอ่ะ นะฮะ มันก็บอกผมละเมิดมึงบล็อกกูไปเลย นะฮะ ยังไม่รู้ว่าพระไอ้ฮุนเซนนี่ใครเหี้ยกว่ากันนะ มันไม่ไหวฮะ ดีเหลือช่องเดียวสบายดี ดูแต่ YouTube เนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้ครับ เดี๋ยวกวาดมารศาสนาผมใช้คำว่ามารศาสนาคือพระเนี่ยถ้าปราชิกนะครับหรือประพฤติตนไม่น่าไปเคารพกราบไหว้เนี่ย มารบางองค์เนี่ยยังไม่ยอมสึกครับ บางองค์ยังไม่ยอมสึกครับมันมี ไม่ยอมสึกว่า รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าอาตมา อะไรเสพอะไรร่วมประเวณีกับหญิงอื่นคือมันแต่ไอ้พวกที่ยอมสึกเนี่ย มันถ่ายคลิปโป๊วิดีโอเขาไว้ครับ อีสีกากอฟนี่มันพิเรน มันถ่ายแล้วมันไม่ถ่ายของมันนะมันถ่ายเฉพาะพระ ถ่ายเฉพาะพระนะครับไอ้พระนี่ก็ไปเล่นสนุกเลยนะฮะเล่นสนุกเลย โอ้โหดูคลิปแล้วมึนหัวครับ ดูคลิปแล้วเยอะเลยครับดูคลิปแล้วมึนหัวนะครับ เดี๋ยวองค์ไหนไม่สึกนะเดี๋ยวผมจะเอามาด่าเรื่อยๆเนี่ยนะครับ พระเนี่ย ถ้าเคารพ ถ้าเราเคารพศรัทธาเนี่ยแม้แต่คนร้ายมือปืน หรือคนออกจากคุกมาบวชเนี่ยเรายังกราบได้สนิทใจเพราะเราเคารพนับถือผ้าเหลือง แต่ไอ้พระที่รู้ตัวว่าปาราชิกและไม่ยอมสึกเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องมีมาตรการลงโทษระเบียบสำนักสงฆ์ มันยังอ่อนแอ และเวลาท่านไปวัดนะ วัดที่มันเป็นพุทธพาณิชย์นะที่ตั้งตู้บริจาคเป็นร้อยตู้นะ ท่านอย่าไปทำบุญครับ ท่านเข้าไปกราบพระพุทธรูปในวัดเฉยๆ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนจะ20 บาท และอันอื่นท่านไม่ต้องทำบุญเลยครับไม่ต้องไปทำครับ มันเป็นรายได้ที่ มันตั้งกัน ผมยกตัวอย่างวัดนะครับ มันจองเลยว่าหลวงตานี้ตู้นี้หลวงตานี้ตู้นี้มัคคทายกนี้ตู้นี้ มันไม่เข้าวัดครับอะไรก็ หรือสำนักพุทธออกระเบียบมาเลยว่าวัดหนึ่งเนี่ยให้มีแค่หนึ่งตู้บริจาค นะครับแล้วตู้บริจาคเนี่ยเวลาไขมาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ ต้องเอาเข้าบัญชีวัด ใครเอาไปใช้ประโยชน์นะครับหักค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ใครเอาไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบ ต้องจับติดคุกติดตาราง ท่านรัฐมนตรีพี่สุชาติ นะครับพ่อของคุณมดดำ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่คุมสำนักงานพระพุทธศาสนา ผมว่าจัดระเบียบสักทีเถอะครับ มัน 2,568 ปีแล้วเดี๋ยวมันจะถึงยุคเสื่อมสลาย พี่สุชาติผมขอความกรุณาพี่โดยส่วนตัวก็รู้จักเคารพนับถือกันนะครับ จัดการเรื่องพระนี่สักทีเถอะ นะครับ พระที่ประพฤติ ผิดจริยธรรมนะครับ ผิดจริยธรรมถ้าข้าราชการเขาเรียกผิดจริยธรรมแต่พระวินัยมัน227ข้อ นะครับ ดูมันเสื่อมมันเสื่อมมากๆเลยครับมันเสื่อมมากๆเลยจัดการทันทีนะครับ คนอย่างอีสีกากอฟเนี่ย แม่ มันน่าจะมีสัก10 คนนะจะได้สึกให้ทั่วประเทศเลยเพราะอีกอฟคนเดียวมึงก็ล่อเข้าไปกี่ผัวแล้วก็ไม่รู้ นะครับ ทำไม ท่านถามว่าทำไมสีกากอฟถึงจะต้องจับพระ มันมีได้ผัวไง พระนี่มัน เงินดี แรงไม่มีเวลาน้อยถ้าอยากจะเลิกก็แค่มันบอกเลิกไอ้พระก็ไม่กล้ามาหงองแหงแล้วเพราะกลัวเรื่องไถเงินก็ง่ายนี่อีก๊อฟมึงถึงเลือกพระไง มึงถึงเลือกไงนะครับ มันจะให้มาตอนไหนก็ได้พระเนี่ยต้องรอญาติโยมแม่หลับหมด นะครับรอพระลูกวัดหลับหมดถึงจะออกนะครับ จริงๆเลยกูบาปกรรมเอ้ยอีก๊อฟเอ้ยมึง อีนี่มึงชื่ออีนางอะไรวะใน พระพุทธศาสนาที่บอก จะทำลายพระพุทธเจ้า แล้วก็ไปบอกว่าท้อง เราก็ไม่ค่อยเข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนาซะด้วยนะฮะมา แต่ว่าพระอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ
ลูกค้าจะกลับบ้านขอถ่ายรูป
ได้ถ่ายรูปได้เลยมาเชิญ
เชิญเลยครับ ถ่ายรูปเชิญเลยครับ
จินมานวิกาอีนางจินมาวิกาใช่ไหมอีก๊อฟ มาเชิญ มาลูกมา
ได้เดี๋ยว
มา
เอากล้องเปิดก่อน
มากี่ขวบเนี่ย
5 ขวบครับ
โอ้ เอามา มา เชิญ ได้ครับโชคดีครับมา
ถ่ายรูปถ่าย